ต่อไปวันพฤหัสนะคะคนวันพฤหัส การงานการเงินในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างคนวันพฤหัสบดีนะคะอ่าคนวันพฤหัสนะคะสี่เหรียญคิดเยอะเรื่องเงินเหรอ Temperance นะคะอ่า King ถือดาบ Emperor ค่ะ อัศวินถือไม้คนเยอะมากเลยอ่ะคนวันพฤหัสบดีคะในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะเท่าที่เห็นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณน่าจะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะใครทำงานเกี่ยวข้องการเดินทางเปลี่ยนที่ตลอดเวลาเนอะบางคนเป็นทรงเป็นเซลล์ต้องเดินทางหรือว่าเป็นเป็นคนที่ต้องไปทำงาน onsite ต่างๆอ่ะเป็นคนแบบวิศวะหรืออะไรเงี้ยที่ต้องออกนอกสถานที่ตลอดเวลาจะเจอคนเยอะมากแล้วก็การเดินทางเยอะมากถ้าเกิดเราเป็นคนทำงานนั่งโต๊ะอ่ะก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีเหตุให้เราต้องทำนู่นทำนี่โทรไปโทรมาคุยไปคุยมาแชทไปแชทมากับคนจำนวนมากนะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณต้องปฏิสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารกับคนค่อนข้างเยอะมากมันก็จะมีความวุ่นวายนะแต่ถามว่าคุณจะจัดการได้ไหมคนวันพฤหัสคุณจัดการได้ค่ะมี Emperor เนอะแปลว่าหน้าที่การงานค่อนข้างโอเคนะคุณจะได้ดีลกับหัวน่องหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของกิจการนู่นนี่คนที่เป็นใหญ่เป็นโตประมาณนึงนะแล้วก็ทำได้ดีค่ะดูไม่ได้มีปัญหามันจะมีความแบบต้องจัดการหลายสิ่งแค่นั้นเองแต่ว่าสามารถจัดการได้ไหมสามารถจัดการได้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่เป็นคิดว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เจอคนหลากหลายนะคะเจ้านายก็โอเคดีอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอาจจะเจอคนเยอะนะอย่างที่บอกส่วนในเรื่องของการเงินค่ะมันเป็นสี่เหรียญอย่างที่บอกเนอะแปลว่าเราคิดเยอะเรื่องเงินอยู่อาจจะวางแผนการเงินตายละชักหน้าไม่ถึงหลังตายละเดือนนี้จะประหยัดดีไหมหรือจะเอาเงินไปลงทุนอะไรบางคนมีเงินเนาะเราก็ก็คิดว่าเราจะเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยไปลงทุนทำอะไรต่อยอดเงินดีไหมนะเศรษฐกิจมันไม่ดีเราจะทำยังไงดีหรือเฮ้ยรายรับมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันยังเป็นช่วงของการที่แบบหน่วงหน่วงอยู่อะไรเงี้ยเราก็ต้องบริหารจัดการค่าใช้จ่ายคิดก่อนใช้อะไรแบบนี้แล้วจะไม่ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ได้เห็นความสุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่นะบางทีมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นเนาะเดินทางทำงานติดต่อนู่นนี่เงินที่ต้องจ่ายไปให้กับคนอะไรต่างๆก็ได้ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเราก็ต้องมีภาระความรับผิดชอบเนาะจ่ายค่าซัพพลายเออร์จ่ายค่าของจ่ายลูกน้องบริวารจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดเยอะในเรื่องของการเงินนะคะถ้าจะหมดไปอ่ะคือเปิ้ลคิดว่ามันก็หมดไปกับเรื่องจำเป็นนะเรื่องการงานเรื่องลูกน้องเรื่องการเดินทางต่างๆนะถ้าถามว่า ใช้ฟุ่มเฟือยไปกับการแบบกินดื่มนู่นนี่นั่นไหมเปิ้ลไม่ได้เห็นแบบนั้นเพราะว่าคุณคิดเยอะเรื่องเงินคุณจะไม่สุรุ่ยสุร่ายในเดือนตุลาคมค่ะรัดเข็มขัดซึ่งถามว่าดีไหมเปิ้ลมองว่าดีรอดไหมก็มองว่ารอดเพราะว่าคุณไม่ได้ใช้เกินตัวคุณรู้ว่าเฮ้ยเดือนนี้เงินมันเข้ามาน้อยหรือว่าตอนเดือนกันยายนรายได้มันไม่เยอะและตุลาคมมันก็ดูเหมือนงานมันก็ยังดูนิ่งๆอยู่หรือว่าแบบอาจจะยังไม่ได้เงินเนื้องานอาจจะมีให้ทำแต่ว่าเงินอาจจะยังไม่เข้าอ่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือฟรีแลนซ์เนาะคุณก็เลยแบบเอาไม่ได้ละฉันต้องรัดเข็มขัดละเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตึงหรือมันจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเห็นว่าคุณมีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินมันก็เลยจะผ่านไปได้แต่ว่ามันไม่ได้อู้ฟู่มันไม่ได้มีเงินเข้าเป็นก้อนแล้วมันก็ไม่ได้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ยอันนี้ไม่เห็นนะคะอันนี้คือคนวันพฤหัสบดีค่ะก็ผ่านไปได้แต่ให้รัดเข็มขัดไว้แล้วก็สำรองเงินไว้ดีที่สุดนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ารายได้มันจะเข้ามาเมื่อไหร่ถ้ายิ่งเป็นฟรีแลนซ์กับเจ้าของกิจการที่การเงินมันไม่นิ่งเนาะแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นทำงานประจำคุณก็ได้เงินเหมือนเดิมเหมือนเดิมเงินเดือนเท่าเดิมแต่ว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณใช้ไปล่วงหน้าก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดว่าเราเป็นเงินเดือนปกติแล้วเราไม่ได้ใช้เกินตัวคือเราจะเริ่มคิดแล้วว่าทำยังไงให้เงินมันงอกเงยเนอะจะเอาไปลงทุนทำอะไรดีไหมหรือว่าจะทำอะไรดีเพื่อให้เงินมันเพิ่มขึ้นอ่ะแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะพฤหัสค่ะฟรีแลนซ์นัดเยอะมากเดือนหน้าเออใช่ไหมออกไปข้างนอกป่ะคือดูแล้วมันมีเหตุให้ต้องเดินทางติดต่อกับผู้คนเยอะซึ่งก็ต้องบอกว่าการเงินอ่ะมันจะยังไม่ได้เข้าขนาดนะเรานัดเราคุยอะไรต่างๆเนาะแต่ว่ามันคือเป็นเหมือนต้องทำงานก่อนอ่าแล้วถึงจะได้เงินหรือว่าเป็นการคุยแล้วมันอาจจะยังไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ก็ได้การเงินมันก็เลยดูนิ่งๆนะไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินเข้ามีเงินเข้าแต่ว่ามันก็มีออกไปอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเป็นอะไรที่เราต้องคิดเยอะในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะนี่คือคนวันพฤหัสบดีค่ะจริงค่ะฟรีแลนซ์เก็บเงินอยู่ค่ะอ่าดีค่ะงานใหม่เข้ามาไหมคะ วันพฤหัสใช่ไหมคะงานเข้าแน่นอนค่ะมีแน่ๆถ้าเกิดไปคุยนู่นนี่นั่นจะได้งานแต่อย่างที่บอกมันอาจจะเริ่มต้นอ่าสมมติได้งานมันอาจจะได้เริ่มงานปลายเดือนกลางเดือนแต่ว่าเงินอ่ะมันจะไปเข้าเดือนพฤศจิกแบบนี้ก็ได้เนอะมันอาจจะเป็นการคุยตกลงแล้วต้องทำงานก่อนอ่ะคือรู้สึกว่าเหมือนมันจะต้องทำงานก่อนแล้วก็ค่อยได้เงินทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะไม่ได้แบบได้เงินเข้ามาก่อนแล้วแบบ ค่อยไปทำงานไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่งั้นการเงินมันคงไม่ได้รู้สึกอย่างนี้เนาะหรือมันอาจจะเป็นการมัดจำบางส่วนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะอืมในสำหรับเรื่องการเงินในเดือนตุลาคมนะคะวันพฤหัสบดีนะคะดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะอยากจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะมา คนวันพฤหัสค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ ฉุดค่ะอ่าระมัดระวังด้วยนะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างที่มันบอกอ่ะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆที่มันทำให้เงินเก็บเราอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนอะเนื่องจากมันมีภาระที่เราต้องจัดการเนอะหรือว่ามันอาจจะมีหนี้สินอะไรต้องชำระนะทำให้เราอาจจะไม่รู้มีภาระมันดูอึดอัดมันดูมีความยากลำบากอยู่นะหรือว่าถ้าเป็นเรื่องการงานถามว่างานจะเข้าไหมบอกเลยว่ามันจะงานเข้าแต่ว่ามันก็ยังทำให้เราไม่เป็นอิสระเท่าไหร่นึกออกปะคืองานก็เยอะไปทำอะไรที่เป็นธุระส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้ต้องมีวินัยอะทำงานตามดิวอะไรต่างๆก่อนให้มันเรียบร้อยมันถึงจะสามารถได้เงินเนอะแล้วก็มีโอกาสที่งานมันอาจจะล่าช้าต้องทำซ้ำแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ไพ่เตือนไว้เลยนะว่าเราอย่าเพิ่งไปหวังอะไรเยอะทำใจสบายๆแล้วก็มีสติในการทำงานถ้ายังไม่ได้เริ่มงานเนี่ยให้เรารู้เลยค่ะว่างานของเราอ่ะทำดีๆหรือมีการตกลงเนี่ยดีลกันดีๆว่าอ่าไอ้ที่เราตกลงไปมันเป็นตามนี้จริงๆนะมันจะได้ลดการต้องแก้งานอ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะก็รู้สึกว่ามันมีการฉุดไว้อ่ะมันอาจจะเป็นงานเดิมๆที่ต้องเอากลับมาแก้อีกก็ไปไม่ได้อ้าวไม่เสร็จสักทีทำไมมันไม่เสร็จสักทีเก็บเงินไม่ได้สักทีอ่ะแบบนี้ก็ได้นะหรือเราทำงานประจำเจ้านายก็แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกแบบนี้ก็ได้มันคือเป็นการทำงานวนๆอ่ะคือมันเป็นสิ่งเดิมอะไรประมาณนี้ นะอ่ะก็เตือนไว้ในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกมันเป็นภาระที่เรา สร้างไว้นะอาจจะเป็นหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายจำเป็นใดๆที่ต้องจ่ายเท่านั้นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ